เมื่อเมืองเชียงใหม่เริ่มเติบโต ถนนหนาแน่นไปด้วยรถประเภทต่างๆ มากมาย รถยนต์ส่วนตัวเริ่มกลายมาเป็นสิ่งสามัญ และรถสาธารณะรูปแบบใหม่ทยอยเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น รถสองแถวจึงเริ่มถูกท้าทายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
เริ่มขับรถมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วครับ เส้นทางดอยสุเทพครับ ดอยปุย รุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ รุ่นมังกรทองครับ มังกรทอง ช่วงนี้ก็รายได้ไม่ไม่ถึงครึ่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ จากปกติได้พันหนึ่งทุกวันนี้ได้สี่ห้าร้อยก็ลดลงมากครับ
มันเหมือนก่อนโควิดอะหลังโควิดมานี่ก็แย่ไปไปตามๆเลยเศรษฐกิจเป็นหลักเศรษฐกิจมันบ่ดีหลังจากโควิดมาก็มันพื้นรับปานพอก็เกี่ยวข้องกับหลายๆอย่างเนาะมันมันมีสักบ้าสักเม็ดแล้วก็มัน
ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดโควิดหายนะก็ดีมาบ้างฮะช่วงก่อนนี้สองสามปีที่แล้วนี่คนเงียบเลยฮะมันไม่ได้เอาไปไหนฮะอยู่บ้านนะฮะ
บางวันก็ดีบางวันก็บ่ดีก็ไม่เป็นช่วงครับช่วงนี้เข้าพรรษาก็ไม่ค่อยดีเท่าใด
อ่าแต่ก่อนนี่รถบ่ค่อยเยอะค่ะรถส่วนตัวบ่เยอะแต่เดี๋ยวนี้รถส่วนตัวเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมาทำให้คนใช้บริการน้อยลง
โอ้บักกอนนี่เงินมันดีได้เงินเยอะ ช่วงนี้ถามว่าลูกค้าก็จะลดน้อยไปนักแกครับแต่ถามว่าอยู่ได้อยู่ครับ อยู่ได้เรื่องครอบครัวได้สบายถ้าเป็นอีซูซูนะครับถ้าเป็นค่ายอื่นผมโมโหเนอะ
แม้จำนวนผู้โดยสารจะลดลง แต่คนขับรถสองแถวหลายคนยังคงอยู่ได้ เพราะหัวใจสำคัญของอาชีพนี้อยู่ที่การควบคุมต้นทุน และหนึ่งในเพื่อนคู่ใจของพวกเขาก็คือรถ Isuzu ด้วย ดี เอ็น เอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง แม้รายได้จะผันผวน แต่ค่าใช้จ่ายยังคงควบคุมได้ สำหรับคนขับรถสองแถว นี่คือเครื่องมือทำมาหากินที่ไว้ใจได้เสมอ
แม่น มันจะดีโลประหยัด แล้วก็บ่งอแงวิ่งนี่โอ้ เช็คแต่ระยะอย่างน้ำมันเครื่องอย่างนี้นะตามระยะห้าพันโลดูแลมันเหี่ยโอ้บ่ค่อยบาจุกจิก
เหตุผลสำคัญก็คือค่าใช้จ่ายครับ มันจะประหยัดทั้ง น้ำมันไม่ไม่ได้ซ่อมเยอะ ส่วนมากก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกอย่างนี้ครับที่สำคัญ
ใช้อีซูมาตลอดครับไดเรก ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับตัวนั้นบอกนะครับว่านะหลายหลายคันครับอีซูเยอะทนครับประหยัดน้ำมันด้วยครับ
รุ่นแล้วก็เราแบบตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับจนมาถึงตัวนี้ครับเครื่องทน แข็งแรงดีครับทนตั้งแต่รุ่นเก่าๆมาแล้วครับสายฝางเชียงใหม่นะครับร้อยแปดสิบโลประมาณเที่ยวละห้าร้อยไปกลับนี่หนึ่งพันประหยัดครับ
การใช้รถอย่างเนี้ยค่ะคำนึงถึงการประหยัดน้ำมัน การบริการหลังการขายที่ดีค่ะ ของพี่วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โลก็ค่อยมีปัญหาอย่างเลยค่ะ อย่างรถสองแถวเปิ้ลจะมีส่วนลดพิเศษ ตอนนี้ใช้มาก็ประมาณ เจ็ด ปีเนาะมามีปัญหาค่ะ ทนค่ะ
ซื้อซื้อซื้อมาก็ต่อต่อต่อมาตลอดอีซูซุนี่คือปัญหามันมีน้อยมันแบบจุกจิกแล้วก็เครื่องทน อีซูมันจะกว้างหน่อยมันใจมาตลอดก็เลยติดใจอ่ะมันก็เลยแบบว่ามันยิ่งเป็นรุ่นพันเก้าเนี่ยมันซ้ำประหยัดน้ำมันอันนี้ก็ สองจุดสอง ก็คือออโต้มันก็เฉลี่ยแล้วพอๆกับพันเก้า
อีซูเขาประหยัดน้ำมันครับเลยอยู่ได้เลยมีกำไรน้อยเออตั้งมาเจ้ตูเปิดสาขาหน้าปิ้นปีสองแปดจากนั้นมาก็ใจเป็น อีซูแซดสองพันสองจากแซดสองพันสองมาก็เป็น ที เอฟ อาร์ เป็นมังกรทองปีสามแปดจากสามแปดมาก็ขึ้นมาเป็น D-Max ปีสี่แปดที่ลูกบ่าวใจหนึ่งวันเนี่ยวิ่งเลยล่างสองแสนกิโลยังไม่ได้ยกเครื่องเลยแล้วก็ลงน้ำกันมากันนี่เป็นกันที่สี่และกันที่ห้านี่เป็นออนิวสี่ประตูจอดอยู่บ้านนะครับถามว่าอะไรนี่มันมีส่วนลดหมดครับถ้าเข้าศูนย์นะฮะเนี่ยเป็นอะไรแท้หมดครับทนยกแต่งานถ้าถามผมเนี่ยคุ้มโคตรคุ้มเลยครับหนึ่งมันเกาะถนนเนาะสองประหยัดน้ำมัน สามสามารถคืนกำไรเขาเยอะสมมติเขาเติมน้ำมันอย่างนั้นวิ่งสี่ขาถ้าน้ำมันห้าร้อยเนี่ยเขาก็เติมประมาณสามร้อยห้าสิบประหยัดกว่าใครอื่นเยอะ
อีซูซุมังกรทองที่เคยเป็นคู่หูของคนขับรถสองแถวในยุคทอง ในวันนี้ รถอีซูซุมังกรทองในตำนานได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง Isuzu Dragon Max คือการปลุกจิตวิญญาณที่พวกเขาคุ้นเคย เป็นส่วนผสมของ ดี เอ็น เอ ความประหยัดน้ำมัน ความทนทาน ความคุ้มค่าของอีซูซุมังกรทอง ผสานหัวใจใหม่ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ที่ให้ความแรง รวมไปถึงการเกาะถนนที่ถูกพัฒนามาจนถึงรุ่นปัจจุบัน และวันนี้ได้เห็นมันคืนชีพอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่การโชว์รถ แต่มันคือการบอกเล่าเรื่องราวของความผูกพัน Isuzu Dragon Max